สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการบ้านกันเช่นเคยนะคะ วันจันทร์นี้เราจะมาทำเล่มนี้กันก่อนเลยนะคะเด็กๆ คณิตศาสตร์เรียนสนุกนะคะ บวกเลข1ถึง10ค่ะ และวันนี้เราก็จะทำหน้าที่ 7 กันนะคะ ถ้าเด็กๆเปิดดูอยู่ทางบ้านนะคะ เปิดไปพร้อมๆกับ KruJune เลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว KruJune จะเริ่มอ่าน คำสั่งของหน้านี้ให้เด็กๆฟังนะคะ ว่าการบ้านหน้านี้ทำอย่างไรนะคะ การบ้านหน้านี้เขียนว่าให้เด็กๆเติมตัวเลขที่ถูกต้องลงในช่องว่าง และระบายสีเต่า2ตัวที่เหมือนกันค่ะ หน้านี้มี2คำสั่งเลยนะคะ เด็กๆแล้วเรามาเริ่มทำเลยนะคะ โจทย์นะคะมีทั้งหมด4ข้อค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้อแรกนะคะ ข้อที่1เขียนว่า ให้ บวกเลข1บวกกับ4ค่ะเด็กๆเช่นเคยเลยนะคะให้เด็กๆนำนิ้วขึ้นมาค่ะมือหนึ่ง1นิ้วและมือหนึ่ง4นิ้วค่ะ หลังจากเด็กๆได้เลข1และ4แล้วนะคะนำมาบวกกัน ก็คือนำมารวมกันนั่นเองค่ะเวลาเด็กๆนับนะคะอย่าลืมนับ ให้ หมดเลยนะคะไม่ต้องหยุดนะคะเด็กๆนับไปพร้อมกันเลยนะคะ1 2 3 4 5เรียบร้อยแล้วนะคะ1บวก4จะมีค่าเท่ากับ5ก็เด็กๆเขียนตัวเลข5ลงไปเลยนะคะในช่องว่างเลย5แบบ KruJune แบบนี้นะคะ ส่วนข้อต่อมานะคะ KruJune จะลองยกตัวอย่างอีกแค่1ข้อนะคะเด็กๆส่วนอีก2ข้อที่เหลือเด็กๆไปทำเองนะคะเดี๋ยว KruJune จะลองยกตัวอย่างนี้ค่ะ5บวกกับ0ค่ะเด็กๆมือ1เอาขึ้นมา5นิ้ว1 2 3 4 5ส่วนอีกมือหนึ่งนะคะให้เด็กเอามา0นิ้วเอ๊ะ0นิ้วเป็นยังไงคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ0ก็คือไม่มีนิ้วเลยนั่นเองค่ะแล้วก็เอา5บวกกับ0มารวมกัน นับไปพร้อมกันเลยนะคะ1 2 3 4 5เอาละ5บวก0มีค่าเท่ากับ5นั่นเองค่ะเด็กๆเขียนลงไปในช่องว่างเลยค่ะ เขียนไปพร้อมกันเลยนะคะ หลังจากเด็กๆเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ให้เด็กๆระบายสีเต่า2ตัวที่เหมือนกัน หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำการบ้านครบแล้ว4ข้อเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ช่วย KruJune ดูเลยค่ะ มันมีเต่า3ตัว เขาบอกว่ามีเต่า2ตัวที่เหมือนกัน แสดงว่าเต่าอีก1ตัวไม่เหมือนใครเลย เด็กๆช่วย KruJune หานะคะ และระบายสีเต่า2ตัวนั้นนะคะ ส่วนเต่าอีก1ตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนเลย เด็กๆไม่ต้องระบายสีนะคะ หลังจากทำการบ้านคณิตศาสตร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปต่อกันที่ภาษาอังกฤษกันค่ะ มาต่อกันที่การบ้านภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ การบ้านภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ตัว F ไปกับ KruJune ค่ะ มีคำศัพท์ 5 ตัวเหมือนเดิมเลย มีคำว่าอะไรและอ่านว่าอะไร เราไปดูคำศัพท์กันก่อนค่ะ
F L O W E R flower ดอกไม้ F O X fox สุนัขจิ้งจอก F I R E fire แปลว่า ไฟ F I S H fish แปลว่า ปลา F O R K fork แปลว่า ส้อม
เป็นยังไงคะคำศัพท์ 5 ตัววันนี้นะคะเด็กๆ วันนี้ KruJune มีเกมมาให้เด็กๆช่วยทายด้วยนะคะว่าคำศัพท์ที่ KruJune จะให้ดูต่อไปนี้นะคะ เขามีคำอ่านว่าอย่างไรนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี1พยางค์เท่านั้นค่ะเด็กๆ ง่ายมากเลยคำแปลของคำนี้นะคะ แปลว่าปลานั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆทายได้แล้วลองออกเสียงมานะคะ KruJune จะเฉลยแล้วนะคะคำนี้อ่านว่า fish fish แปลว่า ปลาค่ะคำที่สองค่ะคำนี้เลย ความหมายน่ารักมากเลยนะคะคำนี้นะมีความหมายว่า ดอกไม้นั่นเองค่ะ มีสองพยางค์ค่ะเด็กๆ KruJune ว่าเด็กๆน่าจะพอคุ้นเคยกันบ้างนะคะ กับคำศัพท์คำนี้นะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วลองออกเสียงมาเลยค่ะ เอาละค่ะ KruJune เฉลยนะคะคำศัพท์คำนี้แปลว่า ดอกไม้ เราจะมีคำอ่านคำศัพท์คำนี้ว่า flower flower เด็กๆที่ทายถูกนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆที่ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมๆกันนะคะ ย้อนคลิปของ KruJune ดูได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ หลังจากที่เด็กเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะได้จำคำศัพท์ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วมาทำการบ้านด้วยกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ